อยู่สวนไผ่คือเก่าครับพี่น้องมาเด้อ เก็บหน่อไม้ซอยกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งคุณยายเก็บหน่อไม้บัดที่นี่ กำลังออกอุณหภูมิฝนออยมาใส่มือว่านมือก้อนนี่พี่น้อง อยู่กำลังออก โอ้ สู่มาหลายเดือนครับพี่น้อง เก็บหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้องครับ เป็นแสงวูบวูบวับแต่กล้องเฮาก็ได้ สมกับ ที่รอคอยมา หลายมือหลายเว้น หลายเดือน สมกับที่รอคอยมา
ไม่ขาดนะ
นะ ก่อนนี้ออกดกข้างเนาะ
ได้อีก
ไผ่สดิ้ง โอ้ ปัดโท
แดดก็จะเรียกมาออก
นี่เด้อ อู้ อันนี้ เริ่มเริ่มอยากมีแหนงแล้วเนาะ แต่ว่าเบิดเบิดรุ่นนี้ก็สิเป็นนอแมันบ่ คิดว่าเบิดแหนงรุ่นนี้ก็สิเป็นนอเพราะว่า แหนงเริ่มออกแล้วเขาก็หัก ในระหว่างนี้เขาก็หักแหนงไปขายก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เขาถามมา เอ่อต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านทักไปทาง เฟซบุ๊ก แล้ว สวนไผ่อยู่สบายเฮาบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้มีเวลาไปตอบแชทปานใด ต้องกราบขอโทษขออภัยครับเพราะว่าภารกิจก็หลายคือยังเห็นนี่แหละครับ เทิงเก็บหน่อไม้เทิงหักหน่อไม้เทิง หดน้ำหดในขวดใบขวดเงาครับพี่น้อง เอาเป็นว่า ก็พอดีได้โอกาสก็เลย เอ่อมา เฮ็ดคลิป นำเสนอแล้วก็บอกพี่บอกน้องนี่แหละครับ มาเก็บหน่อไม้ซอยกันก่อน เอฟ ซี เขาถามมาว่าหดน้ำโดนปานใด หดน้ำปานโดนปานใดครับไผ่สดิ้งเขาจังสิออก คุณยาย เอฟ ซี เขาถามมา
สองสามเดือนพูดแล้ว
สองสามเดือน
ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนครับพี่น้อง
ถ้าอากาศได้ก็สองเดือนได้เก็บ
คือยังสี่ได้ครับพี่น้อง การหดน้ำไผ่เนี่ย มันบ่แม่นว่าหดปุ๊บสิออกปั๊บได้ครับพี่น้องครับ คือหนึ่งสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ เราต้องใจรัก เฮาใส่ใจกับการที่เฮาเฮ็ด เอ่อมีความสุขกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดครับพี่น้อง เฮาถ้าเฮาเอาเฮาใส่ใจแบบว่า หดน้ำมื้อนี้ให้ออกมื้ออื่นเนี่ยแบบนี้มันสิบ่มีความสุขเด้พี่น้อง สิกลายเป็นความทุกข์แม่นบ่
อืมก็หดก็หดผักก็ได้แล้ว
เฮาเฮาสิหดหดคือหดผักบ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากถามมา เนี่ยครับกว่ากว่าจะ อ่ากว่าจะ กว่าจะมีหนอเนี่ยพี่น้องกว่ากว่าสิมีหนอให้เห็นให้เก็บแบบนี้ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา แม่นบ่แม่นบ่ยายฮะ
แม่นเดือนพฤศจิกา
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับเดือนนี้ก็ เดือนนี้ยังนี่
เดือนนี้มกรา
ค่อยลืม เดือนนี้มกรา
พฤศจิกาธันวา มกรา
พฤพฤศจิกาพฤศจิกานี่คือก่อนพฤศจิกาด้วยซ้ำไปนะพี่น้อง
สอง
คล้ายๆกับว่าต้นเดือนตุลาแม่นบ่ เออปลายปลายตุลาเนาะ แม่นบ่
ไปตุลาต้นพฤศจิกานั่นแหละเขาเริ่ม
ปลายตุลา เนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งนอซะก่อน เฮาให้เบิ่งนอแล้วก็เฮาพากไปนำ <laughs> ให้คุณยายเป็นผู้เก็บ ปลายตุลาครับพี่น้องตุลานี่ ปลายตุลานี่เฮาเริ่ม เริ่มตัดแต่งลำแล้ว แล้วก็ให้น้ำ ไปเรื่อยๆพร้อมกัน ประมาณ ประมาณถ้าอากาศได้ครับพี่น้องเอาเอามุมนี้นะเฮามัน นั่งซะก่อน ถ้าอากาศได้ อากาศนี่หมายถึง องศาประมาณ สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง ประมาณนี้ยิ่งถ้าอุณหภูมิยิ่งสูงขึ้น เฮาแห่งสิใช้ระยะเวลาเก็บผลผลิตได้เร็วขึ้นครับพี่น้อง ถ้าอากาศหนาวคืออย่างที่ผ่านมาเนี่ย หนาวถึงหนาวจัดเนี่ย ยิ่งจะยืดอายุการหดน้ำยืดขึ้นไปอีกจากสามเป็นสี่ครับพี่น้อง เป็นอย่างจังใส่โซลาร์เซลล์เพราะว่า โซลาร์เซลล์เป็น ที่รองรับ ต้นทุน ของเฮานั่นเองครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ ใส่เครื่องคูโบต้า หรือใส่เอาให้ข่อยแน่นั่น มาเฮาต้มเห็ดแซ่บๆเด้ <laughs> อันที่ใส่เครื่องคูโบต้าหรือว่าซื้อน้ำมันพี่น้องครับน้ำมันแพง ร้อยหนึ่ง ถ้าแปลงใหญ่ก็อาจสิหดได้ หดได้สองมือหรือ อาจจะมือละร้อยก็เป็นไปได้เด้อพี่น้อง การหดน้ำไผ่ สำหรับการใช้น้ำมันเนาะแล้วมันเป็นต้นทุนที่ เป็นต้นทุนที่สูงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเป็นหยังเป็นหยังสวนไผ่อยู่สบายเฮาจังเลือก อ่าใช้พลังงาน อ่าจากธรรมชาติ คือเอาโซล่ามาลง เฮาบ่ใส่ โซล่าในตู้เฮาใส่โซล่าแบบเป็นแผงครับพี่น้อง ใส่บ่ใส่แบบมีกลิ่นเฮาใส่แบบเป็นแผ่น โซล่าเฮาแบบเป็นแผ่น แล้วสิได้ประหยัดต้นทุนในการผลิต หน่อ เว้าไปนำแล้วก็เบิ่งคุณยายเก็บหน่อไปพร้อมเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิได้ อธิบายรายละเอียด สำหรับ เอฟ ซี เฮาที่ อ่าสอบถามเรื่องเพราะว่าเพิ่น เอ่อไผ่เพิ่นกำลัง เอารถเฒ่า อันนั้นน่ะ เห็นแพร่ๆอยู่นั่น เก็บไปเลย
ฟังกัน
ติ เพราะว่า อ่าไผ่เพิ่นน่ะปลูกไว้ปีแรกแล้วก็กำลัง กำลัง สิเอานอกฤดู เพิ่นก็เลยฝากถามมาแต่ขอโทษขออภัยเพราะว่าบางเทื่อผมอาจจะขับรถอยู่ บางเทื่อก็อาจจะไปส่ง อ่านี่แหละครับส่งอ่าวัต อ่าผลผลิต ทางการเกษตรเฮานี่แหละคือไปส่งหน่อไม้อยู่ ก็อาจสิบ่มีเวลาเบิ่ง บางเทื่อก็อาจออกไปทางนอกอาจสิบ่เปิดเปิด เปิดอาจสิบ่มีสัญญาณเน็ต ก็เลย มาเฮ็ดเป็นคลิปบอกเพราะว่าคันสิโทรไปก็ บ่ค่อยมีเวลาตอบอ่าในทาง Facebook ครับ ก็เลยมาเว้าเป็นคลิปให้ พี่น้องเฮาได้รับฟัง อ่าพร้อมๆกัน ถ้าไปตอบอยู่ผู้เดียวอ่า เอฟ ซี ท่านอื่นก็สิบ่รู้บ่เห็นนำ มันก็เลยสิกลายเป็นว่าเว้าหลายเทื่อครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นว่าพี่น้องท่านใดที่ อ่าอยากรู้ เรื่องเล่าต่างๆ ให้คอมเมนต์สอบถามอยู่ใต้คลิปเฮาเนี่ยครับผมทาง YouTube เด้อ เพราะว่าพี่น้องเฮา เอฟ ซี หลายๆคนก็สิได้รู้นำกัน แต่ทางช่องทางทางเอ่อ เอ่อ Facebook เนี่ยส่วนมากก็เป็นช่องทางทางเอ่อสั่งจองพันธุ์ไผ่พันธุ์พันธุ์ไผ่ครับพี่น้อง <laughs> ลิ้นรั่ว ครับส่วนมากถ้า ถ้าทางไอ้ Facebook เฮาเนี่ยส่วนมากจะเน้นไปทางอ่าสั่งจองพันธุ์ไผ่ครับ แล้วก็ขนาดแต่ปานนั้นก็บ่ค่อยมีเวลาไปตอบ เอ่อรับรับออเดอร์นำเพิ่นอยู่ ครับกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เฮาหลายๆครับ เอ่อหวังว่า เอฟ ซี ของเฮา ก็คงสิเข้าใจเนาะครับเนาะ แล้วก็ เว้าตอบถึงปัญหาเรื่องน้ำเฮาคือเก่าครับพี่น้อง การรดน้ำนี่ คือใส่น้ำหลายแห้ง ใส่น้ำหลายอีหลีครับใส่ สามก่อเฮาได้หลายปานใด
ประมาณ
เอานอนลงจักหน่อยกันนะ
ประมาณห้ากิโล
เอานั่นละนั่นละ เนี่ยครับสามนอ ฮอดหาโลบ่
ประมาณห้าโล
สามก่อวังหนึ่งนี่เนาะแม่นบ่
แม่นสามกอ
สามก่อพุ่นยังเอาบ่เบิดอยู่อย่าลืมเด้อ
โอ้
พุ่นหลุดมืออย่าหลงเด้อ ปัญหาเรื่องน้ำต่อครับพี่น้อง น้ำเฮาเนี่ย ให้หลาย ให้โดนให้จนกว่าเพิ่น คือระยะเวลาการให้นี่ ที่ เอฟ ซี เฮาถามมานี่ก็คือขึ้นมาขึ้นมาแปลงเทิง ก็ยังให้อยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง ระยะเวลาการให้ให้ไปเรื่อยๆครับให้เงื้อไปเรื่อยๆ ให้ ให้จนกว่า ให้จนกว่าเพิ่นสิมีนอครับพี่น้องครับ ให้ไปเรื่อยๆบ่มีระยะเวลา อ่าหยุดบ่มีเวลาพักเวลาที่ว่า บ่มีกำหนดที่ว่าต้องให้ซ้ำนี่ซ้ำนี่แล้วก็เศร้าบ่แม่นครับพี่น้องการให้น้ำไผคือให้ไปเรื่อยๆ ได้ละถุงหนึ่งละพี่น้อง ได้ถุงไผ่หนึ่งละ เอาเนี่ยพี่น้อง เบิ่งดู ได้แล้วหนึ่งถุงพาย เต็มมิตรนอมงามครับพี่น้อง ระยะเวลาการให้น้ำ เฮาสิให้แค่เดือนหรือสองเดือน สิออกนอบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าช่วงที่เฮาทำออกนอเนี่ย ปัญหาหลักๆก็คือหนึ่ง เรื่องอากาศเย็น อากาศเย็นสิเข้ามาแทรกช่วงที่เฮา ทำนอนอกฤดูเนี่ยครับ นี่ครับพี่น้อง นอ สังเกตเบิ่งนออ้อมก่อเลยเด้ กำลังอ้อมก่อแล้ว นี่ก็คือไหน้ำอยู่ครับพี่น้องครับ นี่สังเกตเบิ่ง บวกน้ำป้อมแปมป้อมแปมป้อมแปม ก็ไหน้ำอยู่ครับ แล้วก็นอก็ อ้อมก่ออยู่แบบนี้ เพราะว่าเฮาไหน้ำทุกมื้อ ทุกมื้อทุกเวลาทุกตลอดที่เฮาว่างแล้วก็เฮาพร้อมเฮาก็สับเปลี่ยนย้าย หม่องย้ายแถวย้ายก่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อ บำรุงความชุ่มชื้นให้กับ รากไผ่ ครับพี่น้อง ผมให้อยู่ประมาณ อ่าสองเดือน สองเดือนนี่ ทั้ง ทั้งบำรุงก่อ ด้วยปุ๋ย แล้วก็ทั้ง อ่าทั้งน้ำ อ่าแล้วก็ ทั้ง ทุกอย่างครับบำรุงทุกอย่าง ภายในสองเดือนเนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่เต็มที่ เพราะว่าสิลิแหนงลิตาลิ ตัดแต่งต้นตั้งแต่เริ่มปลายเดือนตุลามา ตุลาพฤศจิกาเต็มเต็มพฤศจิกานี่เร่งเต็มที่ครับเอาเต็มที่เอาให้แบบเพราะว่าช่วงพฤศจิกานี่อากาศแห้ง อากาศแห้งพื้นดินแห้ง เฮาเฮ็ดจังใดพื้นดินเฮาจังสิซุ่มครับพี่น้อง เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดพื้นดินเฮาจังสิสิเปียกคือจัง อ่าเอาเข้าใจง่ายว่ายามฝนตก คล้ายๆครับเดือนพฤษภา พฤษภานะพี่น้อง นะเอ่อฤดูหน้าฝน เฮ็ดจังใดเฮาจังสิเฮ็ดให้ อ่าแปลงไผ่เฮาเนี่ย ให้มันเป็นคือจังเดือนพฤษภาคือจังช่วงหน้าฝนตก นั่นแหละครับเลียนแบบธรรมชาติคล้ายๆกับเอ่อผสมพันธุ์กบ แล้วก็เฮ็ดให้กบ ไข่ ออกนอกฤดู คล้ายๆแบบเดียวกันครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องสังเกตแล้วก็ อ่าต้องเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างครับ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ด อ่าความสำเร็จเฮาเป็นหยังเฮาจัง อ่ามีความภาคภูมิใจหลายก็เพราะว่าสิ่งที่เฮา ตั้งตารอคอยมาน่ะมันมันนานแล่มเดือนครับพี่น้อง สองเดือนสามเดือน สามเดือนเผลอๆอาจจะเป็นสี่เดือน ถึงสิเห็นหน่อใหญ่ๆออกมาให้สู่สายตาพี่น้องประชาชนเฮาบ่เว้าปานผู้แทน <laughs> สายตา <laughs> สายตาพี่น้องประชาชนว่าซั่นว่า สายตา เอฟ ซี เฮาครับพี่น้อง เฮาเฮาต้องใส่ความอดทนดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าผมมี อ่าโซลาร์เซลล์ มาซอย มาซอยประหยัดต้นทุนของผมคือผมใส่น้ำฟรี เอาน้ำมา เอาน้ำมาหดฟรีเลยแบบบ่ได้ลงทุนแบบอีกแล้ว คือใส่แบบ คือมีแต่บำรุงก่ออย่างเดียว เอาตั้งแต่ปุ๋ยหรือว่าเอาแต่ สิ่งที่บำรุงรากบำรุงเหงามาใส่น้ำนี่เฮาฟรีสไตล์อยู่แล้วครับ ให้ได้เต็มที่ แต่ถ้าถ้าบ่มีน้ำฟรีนี่ พี่น้องครับผมว่าใจออกหลายคน ใจออกหลายคนสิ่งที่สวยงามเนี่ยส่วนเฮาสิได้เฮ็ดออกมาเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับไผ่สะดิ้งก็เริ่มมีหน่อใหญ่ เอ่อเริ่มมีหน่อใหญ่แซมมาแล้วครับ เริ่มมีหน่อใหญ่แซมมาละ ในระหว่างเก็บไผ่ไปเรื่อยๆก็เลยถือโอกาส บอกเล่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับ การให้น้ำโดนปันใดเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับคือความอดทน ในเมื่อเฮาอดทนมาถึงมื้อนี้แล้วนะครับ ความสำเร็จของเฮาก็คือได้เก็บผลผลิตของเฮาไปขาย นี่คือความภาคภูมิใจ ที่ แม่นผู้ใดเว้าก็บ่ทอเจ้าของครับพี่น้อง เจ้าของต้องทดลองทดสอบแล้วก็ เฮ็ดเอาเอง พุ่นน่ะเสียงนก สวนเฮา บรรยากาศ ในโฮมได้พี่น้องครับเอา คลิปนี้ก็ อาสมมาพาควน ครับบรรยากาศคุณยายเก็บหน่อไม้ ส่วน สวนไผ่อยู่สบายเฮา ไว้อย่างเดียวครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องกับ ระยะเวลาการให้น้ำ โดนประใดจังสีมีนอ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องครับ ว่าคลิปหน้าเฮาสิมีสาระดีๆอิหยังมาแนะนำพี่น้องต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ